สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วจ้าช่องยายต่อมชุมแพจ้ะ ยายสิมาทอด โอ้โอ้ผิด ยายสิมาผัดหมี่ผัดหมี่สู่หลานกินจ้ะพี่น้อง กระเทียมให้มันหอม ใส่พริกจักหน่อยให้มีรสชาติกลมๆ แล้วสิใส่น้ำตาลเลย ใส่น้ำตาลใส่ชูรส ให้เรียบร้อย ใส่น้ำตาลใส่รสดีนำจ้า ใส่รสดีนำ รสดีชูรสนี่แหละของแซ่บ ซอส น้ำจักหน่อย ชูรส ตามด้วยชูรสนำจ้าพี่น้อง เพิ่มความแซ่บ ที่ได้มีรสชาติมาใส่ อันตำกระเทียม ตำพริกใส่นำกัน ใส่เส้นซีอิ๊วลงไป มันเดือดได้ที่เราก็เอาเส้นลงจ้า มีสู่หลานกินก่อนมื้อนี้พี่น้อง ตามด้วยเส้นเล็กใส่เส้นเล็กจ้ะพี่น้องบัดนี้ ยายก็บ่ได้ชิมนี่แหละบางนึงก็ได้ เติมน้ำปลาจักหน่อย กินบ่จ้ามาเด้อจ้ามาเด้อ ก่อนอื่นยายก็ขอฝาก กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพเซ่บบ้านๆให้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ยายก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจยายกดติดตามยายจ้า ขอขอบพระคุณหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกัน สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ยายก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้า เส้นเหนียวดีดีนุ่ม เหนียวแต่เส้น ยายชิมมันก่อน ได้ที่หรือยัง แซ่บเลยลูก เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำกันจ้า ผัดหมี่สู่หลานกินจ้า โอ้ย เหี่ย <laughs> เหี่ย เสร็จแล้วจ้า เอามาเอิ้นน้องมากินลูก อ่ะ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เนี่ยเด้อจ้าเด้อ เอากล่องข้าวมากินลูก เฮ็ดผัดหมี่ให้หลานกิน ไม่รู้จะเฮ็ดอิหยังจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อ